สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Invest in Life ช่องที่นำเสนอสาระความรู้ ด้านการพัฒนาตนเอง การออมเงิน และหลากหลายช่องทางในการลงทุน
18 เคล็ดลับการออมเงินจากมหาเศรษฐี เราทุกคนต้องการทราบวิธีการเป็นเศรษฐีเงินล้าน และจัดการการเงินของพวกเขา นั่นเป็นเหตุผลที่ผมนำวิดีโอนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการการเงินที่ดีที่สุด และเคล็ดลับการประหยัดเงิน ดังนั้น เตรียมตัวให้พร้อม เพื่อทำความเข้าใจว่าคนรวยคิดยังไงกับเงิน คุณอาจจะพบว่ามันน่าประหลาดใจแต่วอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลก รู้จักการใช้คูปองเพื่อซื้ออาหารของแมคโดนัลด์ มีเรื่องราวที่คล้ายคลึงกันเกี่ยวกับวิธีที่คนดัง และมหาเศรษฐีใช้ในวิธีการประหยัดเงินของพวกเขา นี่หมายความว่าเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งคือขี้เหนียวสุดๆหรือเปล่า คำตอบคือทั้งใช่และไม่ใช่ นิสัยการออมเงินของคนรวยที่สำคัญคือ ความคิดของพวกเขา เพียงเพราะคุณมีเงิน ไม่ได้หมายความว่าคุณจะใช้จ่ายไปกับสิ่งที่สามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกลง ในขณะที่มีคนจำนวนมาก มีทั้งฉลาดและโง่ แต่คนรวยดูเหมือนว่าจะฉลาดและฉลาดกว่ามาก หากคุณต้องการประหยัดเงินและจัดการการเงินโดยรวมให้ดีขึ้น วิดีโอนี้จะกล่าวถึงไว้อย่างครอบคลุมเป็นส่วนใหญ่ แต่ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องทำทั้งหมด คุณพร้อมสำหรับเคล็ดลับการประหยัดเงิน ที่จะทำให้ที่ปรึกษาความมั่งคั่งของคุณอิจฉาคุณแล้วหรือยัง พร้อมหรือไม่ นี่คือเคล็ดลับการประหยัดเงิน 18 อันดับแรก ที่คนรวยที่สุดในโลกปฏิบัติตาม 1. บันทึกรายได้ของคุณ หนึ่งในความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมหาเศรษฐีก็คือ ความสามารถในการประหยัดเงิน คนรวยไม่เพียงแค่คิดต่างกัน แต่ยังทำแตกต่างกันออกไปด้วย หลายคนประหยัดเงินได้ถึง 70% ของรายได้ตั้งแต่อายุยังน้อย หากคุณเคยสงสัยว่าจะเป็นเศรษฐีได้อย่างไร นี่อาจเป็นก้าวแรกให้บันทึกรายได้ ส่วนใหญ่ที่คุณได้รับมา 2. ชำระด้วยเงินสด การจ่ายเงินสดเป็นเคล็ดลับในการประหยัดเงินที่ดีที่สุดวิธีหนึ่ง เป็นสิ่งที่คุณจะอ่านหรือได้ฟังเมื่อใดก็ตามที่พูดถึงเรื่องการจัดการการเงิน ดังนั้นการจ่ายเป็นเงินสดจึงเป็นความคิดที่ดีกว่าเสมอ 3. กำจัดหนี้ หากคุณต้องการรวย คุณจะต้องชำระหนี้ของคุณและให้แน่ใจว่าคุณไม่มีค่าใช้จ่ายบัตรเครดิตหรือเงินกู้ยืมที่ไม่จำเป็น ใช้ชีวิตให้ต่ำกว่ารายได้ของคุณ จนกว่าคุณจะมีเงินมากเกินพอที่จะซื้อของฟุ่มเฟือย 4. อย่าเสียอะไรเลย นิสัยแปลกๆอย่างหนึ่งของคนรวยก็คือ ความตระหนี่ของพวกเขา คนรวยบริหารเงินโดยใช้สิ่งของอย่างเต็มศักยภาพ นี่คือเหตุผลที่คุณไม่ควรเสียอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันอาหารหรืออย่างอื่น ให้แน่ใจว่าคุณซื้อเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการมา และอย่าทิ้งของต่างๆทิ้ง โดยไม่คุ้มค่ากับราคาที่ซื้อมา 5. ลงทุนในกองทุนรวม เราทุกคนรู้ดีว่าวิธีรวยที่ดีอย่างหนึ่งคือการลงทุนในตลาดหุ้น อย่างไรก็ตามหากคุณไม่ต้องการรับความเสี่ยงที่มากเกินไป กองทุนรวมเป็นวิธีที่ดีในการรวยและคนรวยส่วนใหญ่ลงทุนในกองทุนรวม 6. อย่าอายที่จะต่อรอง คนรวยไม่ได้รวยด้วยการใช้เงินอย่างไร้เหตุผล นิสัยอย่างหนึ่งที่คนรวยมีคือ ไม่อายที่จะต่อรองเรื่องสำคัญสำคัญไม่ว่า คุณจะซื้อบ้านรถยนต์ หรือเพียงแค่หยิบเฟอร์นิเจอร์จากร้านค้า การต่อรองต่อราคาได้เสมอ โดยเพียงแค่เอ่ยปากต่อรอง 7. ใช้ชีวิตให้ต่ำกว่ารายได้ของคุณ ในการจะเป็นเศรษฐี คุณจะต้องใช้ชีวิตให้ต่ำกว่ารายได้ของคุณ ใช้รถแท็กซี่แทนการขับรถ ใช้ระบบขนส่งสาธารณะ และมักทำอาหารที่บ้านแทนการรับประทานอาหารนอกบ้าน การเลือกวิธีดังกล่าวสามารถลดค่าใช้จ่ายของคุณได้ถึง 15-20% ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนเงินที่คุณใช้ไปในช่วงนั้น 8. ซื้อสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ประจำทีละมากๆ สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้เพื่อประหยัดเงินคือ การใช้จ่ายอย่างชาญฉลาด ของใช้ในชีวิตประจำวันเช่น สบู่ แชมพู ยาสระผม ยาระงับกลิ่นกาย อาจจะทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก แต่หากคุณซื้อของเหล่านี้ทางออนไลน์จำนวนมาก ในช่วงลดราคา คุณจะประหยัดเงินได้มากในแต่ละเดือน 9. อย่าเสียเงินไปกับการอวดรวย นิสัยที่ดีอย่างหนึ่งที่คนรวยมีก็คือ ไม่อวดรวย พวกเขาแต่งตัวตามปกติและขับรถยนต์ที่นั่งสบายแต่ไม่โดดเด่น วอร์เรน บัฟเฟตต์ บิล เกตส์ และเจฟ เบซอส ล้วนเป็นตัวอย่างที่ดีของเรื่องนี้ 10. หลีกเลี่ยงความหรูหราที่ไม่จำเป็น ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณคิดว่าคนรวยส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงความฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็น พวกเขาจะบินชั้นประหยัดอย่างมีความสุขในระยะทางสั้นๆ 11. ปรึกษาโค้ชความมั่งคั่ง ทุกสิ่งที่พูดและทำ ผู้เชี่ยวชาญก็คือผู้เชี่ยวชาญ นี่คือเหตุผลที่คุณควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่งคั่ง หากคุณกังวลเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงิน 12. การเป็นเจ้าของสิ่งของให้น้อยลง เคล็ดลับอย่างหนึ่งของคนรวยก็คือ พวกเขาไม่มีสิ่งของไร้ประโยชน์มากมาย แต่พวกเขากลับเป็นเจ้าของสิ่งที่พวกเขาชอบและจำเป็นต้องใช้จริงๆ ตัวอย่างเช่น แทนที่จะซื้อรถเก๋งหรู10 คัน คนรวยที่จะฉลาดเลือกซื้อรถ SUV สำหรับการเดินทางบนถนน รถเก๋งที่สมเหตุสมผลสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันและอาจจะเป็นรถสปอร์ตสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือหมายถึงการซื้อโทรศัพท์ดีๆสักเครื่องแทนที่จะมี iPhone iPad หรือ MacBook และ Desktop 13. ออกกำลังกายและดูแลสุขภาพ การจัดการการเงินไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อคุณไม่สบายและใช้จ่ายอย่างไม่รู้จบในการไปพบแพทย์หรือค่ายา แต่ที่จริงแล้วหากคุณออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและรักษาสุขภาพให้แข็งแรง คุณจะประหยัดได้ถึง 15-30% ในระยะยาว 14. กำหนดวงเงินใช้จ่ายที่แน่นอน สัญญาณที่แน่นอนอย่างหนึ่งของคนรวยคือ พวกเขากำหนดวงเงินที่ใช้จ่ายและยึดตามแนวทางนั้น แต่แนวโน้มของพวกเราก็คือ การใช้จ่ายเพื่อความพึงพอใจในทันที มากกว่าจะรอถึงวันที่ประสบความสำเร็จ นี่คือเหตุผลสำคัญที่ต้องมีการกำหนดวงเงินใช้จ่ายและยึดปฏิบัติอย่างแน่วแน่ หากคุณต้องการรวยต้องตั้งวงเงินใช้จ่ายตามความเป็นจริง และทำตามนั้นอย่างเคร่งครัด 15. รับประทานอาหารที่บ้าน การทำอาหารที่บ้านเป็นอีกวิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการจัดการการเงินของคุณ อาหารที่ทำที่บ้านมีค่าใช้จ่าย 1 ใน 3 ของการรับประทานที่ร้านอาหาร ยิ่งไปกว่านั้น คุณยังสามารถมั่นใจได้ว่าส่วนผสมนั้นสดและดีต่อสุขภาพ ดังนั้น หลีกเลี่ยงการกินอาหารขยะและทานอาหารเพื่อสุขภาพที่บ้านเมื่อคุณทำได้ ซึ่งดีต่อสุขภาพและดีต่อกระเป๋าสตางค์ของคุณ 16. ท่องเที่ยวอย่างชาญฉลาด ลองเดินไปรอบๆเมืองแทนการนั่งแท็กซี่ไปทุกที่ ค้นพบเมืองที่ดีขึ้นและประหยัดเงินได้เล็กน้อยในขณะที่คุณอยู่ที่นั่น และถ้าคุณไม่ได้วางแผนที่จะอยู่ในบ้านมากเกินไป ก็อย่าจองห้องสุดหรูให้กับตัวเอง ให้รับความคุ้มค่าสูงสุดจากโรงแรมของคุณ เลือกแพ็กเกจที่ครอบคลุมอาหารเช้า และดูว่าคุณจะได้รับบริการรับส่งสนามบินฟรีหรือไม่ เดินทางอย่างชาญฉลาดด้วยการลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น ศึกษาหาข้อมูลสักนิด จองล่วงหน้า และเลือกตัวเลือกที่ชาญฉลาดกว่าในทุกๆ ครั้งที่ทำได้ 17. ลองใช้กฎ 50 20 30 กฎ 50 20 30 คืออะไร พูดง่ายๆก็คือ คุณจะต้องจัดสรรเงินของคุณเป็น 50% ของรายได้หลังหักภาษีสำหรับความต้องการในการดำรงชีวิต และอีก 30% สำหรับความสุขในชีวิต และอีก 20% สำหรับเงินออม กฎนี้มาจากวุฒิสมาชิกอลิซาเบธ วอร์เรน ผู้คิดค้นกฎงบประมาณ 50 20 30 ซึ่งเธอเขียนหนังสือของเธอที่ชื่อว่า All Your Worth The Ultimate Lifetime Money Plan 18. ฝึกสุขอนามัยทางการเงิน การปฏิบัติตามสุขอนามัยทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญ คนรวยบริหารเงินได้ดีด้วยนิสัยการเงินที่ดีดังนั้น เช่นเดียวกับที่คุณแปรงฟันทุกวัน คุณจะต้องตรวจสอบ วงเงินงบประมาณที่คุณใช้จ่ายในแต่ละเดือน เงินออม เงินลงทุน และค่าใช้จ่ายของคุณเป็นรายเดือนหรือรายสัปดาห์ ทั้งหมดนี้คือเคล็ดลับและกลเม็ดการประหยัดเงินที่ดีที่สุด 18 อันดับแรก ที่เรารวบรวมไว้ให้คุณ หากคุณมีเคล็ดลับเพิ่มเติมในการเพิ่มลงในรายการนี้หรือกำลังดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับเคล็ดลับ ที่คุณอยากจะบอก โปรดแสดงความคิดเห็นทางด้านล่างของวิดีโอนี้
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรา โปรดกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่พลาดความรู้ใหม่ๆที่เราจะทยอยนำเสนอมายังทุกท่าน หากท่านชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เนื้อหาที่อยากให้